สวัสดีครับ วันนี้ร้านจักรรุ่งเรืองก็จะมาแนะนำจักรเย็บ JUKI DDL-8100E รุ่นที่ใส่มอเตอร์ Direct Drive นะครับ จริงๆ เคยมีคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ แต่รอบนี้จะมาแนะนำรายละเอียดของมอเตอร์ แล้วก็จุดต่างๆ อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านสงสัยว่ามอเตอร์แบบนี้แตกต่างจากมอเตอร์สายพานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมจุดที่แตกต่างกันนะครับ จุดแรกที่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไดเรกก็คือมอเตอร์เซอร์โวหรือว่ามอเตอร์ประหยัดไฟที่เราเอามาสวมข้างๆตัวจักรตัวนี้เลยนะครับทำให้เราไม่ต้องใช้สายพานนะครับ จากปกติมอเตอร์จะอยู่ด้านล่างแล้วก็มีสายพานขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราสวมเข้าตรงนี้เลย พอไม่มีสายพานก็ทำให้การทำงานของมันเงียบนะครับ แล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ เวลาเย็บเราจะรู้สึกว่ามันนิ่มกว่าออกตัวนิ่มกว่ามอเตอร์แบบสายพานนะครับ จุดต่อมาที่แตกต่างก็คือชุดนี้นะครับ รุ่นมอเตอร์ไดเรกจะมีปุ่มเย็บทีละฝีเข็ม แล้วก็มีไฟ LED อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไฟสามารถปรับความสว่างได้ เปิดปิดได้นะครับ ปุ่มนี้ก็สามารถใช้กดเดินทีละฝีเข็มได้นะครับ ปุ่มชุดนี้มากับมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นจักรที่เป็นรุ่นสายพานก็จะไม่มีปุ่มนี้นะครับ รุ่นนี้ชุดกอกระสวยก็จะมาอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เป็นชุดเดียวกับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่กระสวยเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อก อีกจุดที่แตกต่างก็คือจากรุ่นมอเตอร์ไดเรกนะครับ เราสามารถตั้งตำแหน่งเข็มเวลาหยุดเย็บได้นะครับ ทุกครั้งที่เราหยุดเย็บเนี่ยเข็มจะปักลงนะครับ ถ้าเราต้องการให้เข็มยกขึ้นทุกครั้งเราก็สามารถตั้งได้นะครับ เมื่อเย็บจบนะครับ เราสามารถเหยียบส้นเท้าเพื่อยกเข็มขึ้นนะครับ แล้วก็ยกเข่าเพื่อดึงชิ้นงานออกได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะมาแนะนำจักรเย็บ JUKI DDL-8100E รุ่นที่ใส่มอเตอร์เซอร์โวนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ